โอ้สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับ อยู่กับผม Hard Killer เองนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิว หมัดมังกร วี สอง ขั้นอัปเกรดกับ ปืนคู่ อันใหม่ อันนี้ โอเค เดี๋ยวก็จะมา รีวิวปืนคู่ก่อนแล้วกัน นี่ปืนคู่เวลายิงก็ประมาณนี้ ส่วนเวลาเปิดฮาคิก็ นี่ ประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้ skill หนึ่ง ของปืนคู่ก็จะ ปึ๊บ นี่เอฟเฟกต์การยิงกับการสับตัวประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะมาดู skill หนึ่งอีกรอบนะครับ ปึ๊บ ต่อไปก็จะเป็น skill สองนะ โอเค อะไรประมาณนี้ ส่วนต่อไป หมัดมังกร วี สอง ค่าอัปเกรด <coughs> คลิปนี้ผมอาจจะแบบ พูดอะไรติดๆขัดๆหน่อย เพราะว่ากับเสียงแปลกๆ พอดีผมเป็น หวัดด้วย แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปนานประมาณสามกับสี่เดือนได้ ก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ โอเค หมัดมังกร วี สอง ค่าอัปเกรด การต่อยธรรมดาก็แบบนี้นะครับ นี่ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อ่า เรามาดู skill หนึ่งกันเลย ปึ๊บ skill หนึ่งก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปจับ มอนแล้วก็ตี อ่า เดี๋ยวมาดูอีกรอบนะครับ skill หนึ่งก็ประมาณนี้ ส่วน skill สองเนี่ย มันสามารถกดธรรมดาได้กับกดค้างได้ เดี๋ยวมากดธรรมดาก่อนนะครับ ชึบ กดธรรมดาก็จะเป็นการปล่อยมอน เอ๊ะ ปล่อยมังกรออกไป <coughs> โอ้ย ลุ้น <laughs> ไม่ได้ทำคลิปนานลุ้นๆ ส่วน skill X หรือ skill สอง เวลากดค้างก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นการขี่มังกร ส่วน skill สาม เดี๋ยว skill สองอีกทีนึงนะครับ นี่ ไม่กดค้างแล้วเป็นการปล่อยมังกรไปอย่างนี้ อ่ะ ต่อเลย ส่วน skill สามก็จะเป็นการ พุ่งขึ้นบนฟ้าแล้วก็ พุ่งลงมาแล้วระเบิดออกมาเป็นไฟ ซึ่งคลิปเนี่ยอาจจะสั้นหน่อยเพราะว่ามันไม่มีอะไรมาก เนี่ย ก็แบบไม่มีอะไรมากเลย แค่นี้ เนี่ยแค่นี้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาสอน วิธีการปลดล็อกขั้น ไอ้เนี่ยทุกคนเนี่ยขั้นเนี้ย ขั้นของพวกพาพวกเนี้ย พวกนี้เลย หรือจะเป็นง่ายๆคือเป็น quest ขอ ขอไอ้ตัวข้างบนเนี่ย ผมผมจำชื่อไปไม่ได้ละ ลืมชื่อ เนี่ยคนนี้คนนี้ แต่มันคือเป็น quest ขอไอ้ตัวเนี้ย ผมยังเหลืออีกสองขั้นสุดท้ายนะ เนี่ยผมยังเหลืออีกสองขั้นสุดท้าย โอเค ส่วนที่ทำหมัดมังกรเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกไอ้ คร่าวๆนิดนึงในคลิปนี้แล้วกัน ขั้นแรกเนี่ย พวกพวกคุณต้องเนี่ย ต้องมารับ quest ใหญ่ตัวเนี้ย พาไปทั้งหมดประมาณสามขั้นได้แล้วก็ พอเราทำทั้งหมดสามขั้นหรือสาม quest ได้เสร็จแล้ว มันก็จะทำการเนี่ย ปลดล็อก quest กับตัวนี้ได้ เพื่อมารับ quest รับลูกไฟ ของมัน เนี่ยลูกไฟของมันก็น่าจะหน้าตาประมาณ ประมาณประมาณประมาณนี้นี่ประมาณนี้ ซึ่งลูกไฟเนี่ย ก็สามารถ อัปเกรดเป็นหมัดมังกร วี สอง ได้ ถ้าอัปเกรดมันอะ ใช้ทั้งหมดยี่สิบสี่อัน เออผมลืมบอกไปถ้าเกิดใครจะทำหมัดมังกรไอ้ขั้นอัปเกรด ต้องมี mastery ทั้งหมดห้าร้อย ทุกคนน่าจะมีหมดแล้วนะเพราะว่า Blox Fruits ไปอัปเดตมาประมาณตั้งหนึ่งปี นะ ตั้งหนึ่งปี โอเคเดี๋ยวผมก็ทำการรับ quest ให้ดูนะครับทั้งหมดสาม ครั้งเพราะว่ามารับทั้งหมดสามครั้งแล้วก็วน อันนี้ก็จะเป็นการทำลายต้นไม้สิบต้น ในเกาะไฮด้า ผมแนะนำเลยเอเพื่อเป็น quest เนี่ย ให้ทำลายต้นไม้ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงกลางเนี่ย ส่วนผลที่ผมแนะนำให้ทำ quest นี้ก็จะเป็นเป็นผลพระ กับแมกมา เนี่ยประมาณนี้เอ้ยไม่ใช่แมกมาผลไฟ เนี่ยทำ quest ลูกไฟผมก็จะแนะนำเป็นผลพระหรือก็ ผลไฟในการทำอ่ะเพราะว่า skill มันกว้างแล้วก็ ทำลายอะไรได้ดีผลพระตัวใหญ่แล้วก็ผลไฟ กับวงมันกว้างด้วย โอ้ยแหลก โอ้ยแหลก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  โอเคเนี่ยลูกไฟก็จะ drop ประมาณที่สามดวง แล้วก็ทำการแบบเก็บเลย ดีประมาณนี้ โอเค <coughs> ส่วน quest อัตมาก็จะเป็นการ ฆ่ามอนในเกาะให้ได้ทั้งหมดสามตัวนะครับ ส่วนมอนที่ต้องตีคือมอนตรงนี้ครับทุกคน นี่มอนตัวนี้ เนี่ย พอเราฆ่ามันปุ๊บมันก็จะ drop ลูกไฟมาหนึ่งลูก เอาหายไปไหนละ อ๋ออยู่นู่น เนี่ยพอเราฆ่าไซมอนเสร็จปุ๊บก็จะได้มาหนึ่งลูก ฆ่าทั้งหมดสามตัว แล้วถ้า quest ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด ลูกไฟทั้งหมดสามลูกหนึ่ง quest เท่ากับสามลูก แล้วก็ทำไป นี่เสร็จแล้วครับ ลูกไฟอันหนึ่งวะเอาอย่างนี้ คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ทำคลิปนานด้วย ก็จะ ลนๆตึงๆอะไรนิดนึง มันอาจจะแปลกๆเพราะผมก็ได้ทำคลิปนานนานนานแบบนานมาก สามกับสี่เดือน quest ต่อมาจะเป็นการฆ่ามอนในเกาะให้ได้ เหมือนเดิมสามตัว quest มันวน loop อยู่ประมาณนี้แค่สามครั้งอะ ใช่อะไรมา รับอะไรก่อนเลย โอ้โหตกโอ้ยโดนไม่ถึง นี่ครับเนี่ย เรารับได้ทั้งหมดสามลูก แต่เราทำทั้งหมดได้แค่ สามครั้ง เอ้ย เออ นั่นแหละ ก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย แค่นี้เลย เควสง่ายมาก ทำการเก็บลูกไฟได้ ง่ายแบบง่ายมากมาก อ่านะครับทุกคน เนี่ยก็จะเป็นบททำการทำทำลายต้นไม้สิบต้นเหมือนเดิม <coughs> ตอนคลิปหน้าผมก็จะมาสอนวิธีทำผ้านะครับ ทั้งหมด แปดขั้น เอาง่ายคือจากขั้นใน ขั้นแรกของมันเลยเนี่ย โอ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ ไอ้จากขั้น เนี่ย ขั้นเหลืองของมันอะ มาถึงขั้นดำมัน โอเค แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีนะ ขั้นผ้าดำ ว่าอาจต้อง เพราะว่าขั้นสุดท้ายเนี่ย มันต้องไปเกาะใหม่ แล้วเล่นภารกิจให้สำเร็จ ส่วนคลิปที่ผมจะไปไอ้สอนทำบัตรมังกรเนี่ย ผมก็จะรีวิวเผ่ามังกรเข้าไปในตัวด้วย นะ อาจจะได้ อาจจะมีนะ อาจจะมี ก็สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงลงไปเท่านี้ ไปก่อนแล้ว ก็ <coughs> แต่ไม่ได้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ